UNSEEN วันนี้คือสะพานพระราชวังจันทน์เป็นแลนด์มาร์คใหม่ใจกลางเมืองอยู่ด้านหน้าศาลพระนเรศวร เพิ่งเปิดอย่างเป็นทางการ ยี่สิบหก ธันวาคม หกสี่ นี่เองค่ะ เช็คอินกันต่อร้านลับกับความอร่อย ร้านลับกับความอร่อยที่พิษณุโลก ราคาเป็นมิตรและคนพิษณุโลกทานกันค่ะ เราตระเวนชิมและคัดสรรอาหารที่อร่อย ร้านแรกครัวมัมอยู่ติดกับธนาคารทหารไทยธนชาตถนนพระบรมไตรโลกนาถ ทุกร้านที่แนะนำสามารถไปตาม จี พี เอส ได้เลยค่ะ ราคาเริ่มต้นที่จานละ สี่สิบ บาท นี้เราสั่งผัดไทยกุ้งสดราคา หกสิบ บาท ผัดไทยใส่ถั่วฝักยาวด้วย อร่อยมากค่ะ ข้าวคลุกกะปิที่นี่ก็อร่อยมากค่ะ ร้านเฮียกอก๋วยเตี๋ยวเรือ ถนนเลียบเมืองไปมอนเรศวรค่ะ ธรรมดา สิบห้า ชามใหญ่ สามสิบ เราสั่งชามใหญ่ค่ะ เจ้าของร้านใจดีค่ะ บอกราคาหมูขึ้น แต่ไม่ขึ้นราคาช่วยลูกค้าค่ะ ขนมจีนต้นก้ามปู ร้านนี้ไม่ลับ แต่อร่อยจึงจัดสรรมาค่ะ ขนมจีนน้ำยาปู ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท จัดเสิร์ฟแยกมาเป็นชุด ผักเคียงสามารถตักได้ตามความต้องการ อาหารเย็นที่ร้านอาหารไทยรายา อาหารไทยร่วมสมัย ถนนพญาลิไทย ซีซ่าสลัดและยำวุ้นเส้นน้ำอัญชัน ปลากระพงนึ่งบ๊วยและยำหัวปลี ต้มข่าไก่ที่ไม่เลี่ยนเลยค่ะ ที่แนะนำอร่อยทุกร้านค่ะ หากใครมาพิษโลกมาลองทานกันได้นะคะ